สวัสดีค่ะ วันนี้มาขายบัตรหมอลำเด้อหมออันคณะอีสานนครศิลป์ค่ะอยู่วัดนาเยีย
มาเบิ่งหมอลำนำกัน
บัตรบัตรราคาเจ้าบาท
บัตรราคาอ่าราคาละหกสิบบาทค่ะ
ค่ะ
หางบัตรทำอะไรได้บ้างคะครูโบ
หางบัตรรุ่นทองเด้อค่ะ เด้อหางบัตรรุ่นทองเด้อบัตรละหกสิบบาทเด้อค่ะเพิ่นก็สิจับ อันหมายเลขเนาะ ถ้าถือหมายเลขไผเอาเอาทองไปแล้วมีหยังแหน่มากก็ทองก็สิมีอัน
ก็
เนี่ยโทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือ
เอ่อมีโทรศัพท์นำนะคะเด้อไผดวงดีเด้อมาเสี่ยงอัน มามาเสี่ยงโชคมาทำบุญ อันก็สิเป็นบรรยากาศ อันร้านค้าร้านขายนะคะเด้อ หมอลำก็สิอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะตั้งห้านอยู่ อันซื้อบัตรแล้วก็สิปั๊มมันตาประทับให้นะคะ
ค่ะ
สามารถเข้าออกได้ ตลอดทั้งงาน ใครสนใจมาได้เด้อค่ะมื้อนี้วันที่
สามกุมภานะคะที่วัดนาเยีย
สาม กุมภาที่วัดนาเยีย
เรียนเชิญนะคะ
มาตอนนี้ยังทันเด้อค่ะเด้อมาตอนนี้ยังทันเด้อ
ขายบัตรแถมเบอร์
บัตรการกุศล สิบบาท
แถมเบอร์ก็คือเบอร์ เบอร์ในบัตรนะคะบ่แม่นเบอร์โทรนะคะเบอร์โทรจำบ่ได้
ตอนนี้คนกำลังทยอยเข้ามา ชมหมอลำชมบรรยากาศกันค่ะเด้อ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศ ให้เบิ่งเด้อค่ะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน